มีผู้หญิงคนหนึ่งหมิ่นประมาทลุงพล นะครับ มีการใส่ความทำให้ลุงพลเสียชื่อเสียง นะฮะ แต่หลายคนก็เข้าใจหรือเป็นการพูดในลักษณะ ความเข้าใจกันเองในหมู่โซเชียลก็คือ คดีพระพุทธชินราชนะครับ จริงๆแล้วพระพุทธชินราชเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องคดีหมิ่นประมาทเลยในลักษณะโดยตรง นะครับในลักษณะโดยตรงไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแต่ มันมีคนบางคนนะครับ ที่ไปกล่าวข้อความอันเป็นเท็จ ใส่ความผู้อื่น เกี่ยวกับองค์พระนะครับเกี่ยวกับองค์พระว่า มีคนคนหนึ่งไปซื้อพระมาตั้งหลอกลวงชาวบ้าน นะ แล้วก็ อะไรอ่ะ ตัวเองเนี่ย นะครับ ฉันเนี่ยตัวฉันเองเนี่ยเป็น หลานนะครับ ของเจ้าอาวาสวัดหนึ่ง ซึ่งได้รับมอบหมายแต่งตั้งอะไรก็ว่าไป นะครับ ให้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อะไรเนาะ พระองค์ นี้ลิขสิทธิ์ไม่ถูกต้องอะไรสักอย่างหนึ่งเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านจำไว้นะครับสิ่งที่พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระถูกต้องลิขสิทธิ์หรือไม่ นะครับ อะไรอ่ะ ได้รับมอบอำนาจจากวัดหรือไม่ เป็นหลานจริงหรือไม่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นคนละเรื่องเลยครับ คุณพูดอะไรออกมาเนี่ยนะครับมีจริงสักเรื่องไหม ไอ้ที่ไปออกรายการทีวีออกเพจออกนู่นออกนี่ออกมามีแต่ด่าคนน่ะสนุกปากแค่นั้นแหละ นะมีอยู่แค่นั้นแหละครับด่าคนสนุกปากแค่นั้นแหละ นะ เวลาอยู่ในหน้าเพจตัวเองโอ้โห นะฮะอะไรอย่างเงี้ย ด่าคนตลอดเวลาคำหยาบคำคาย นะฮะเอาอยู่นะครับคิดว่าคนอื่นเขาไม่ได้ยิน เอาอยู่ นะครับนะฮะ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ที่ผมได้รับรู้มาตรงนี้เนี่ยนะครับ ขอย้ำยืนยันนะครับว่าการดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาท นะครับก็คือการที่เขานำเอาความเท็จ นะครับมาพูดนะครับ ไม่ใช่บอกว่าพระองค์นั้น พระพุทธชินราชองค์นั้นอยู่ตรงนั้นเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ย มันอยู่ที่บรรทัดฐานของแต่ละคนนะครับแต่สำหรับผมนะ พระเนี่ยอยู่บนฐานแท่นบูชานะครับมีสัพพทน มีเครื่องสักการะครบนะฮะ นะครับในความรู้สึกหรือมาตรฐานของผมอาจจะบอกว่ามันก็เหมาะสมนี่มันไม่ได้วางที่พื้นนี่ ส่วนพระจะอยู่ในป่าไม่ป่าจะอยู่ข้างถนนไม่ข้างถนนเนี่ย แสดงว่าวันวันหนึ่งไม่เคยได้ออกไปไหนเลย ไม่เคยได้รับรู้เรื่องราวของโลกภายนอกเลย นะครับ ทุกท่านครับเคยเห็นไหมครับเวลาเราขึ้นไปบนภูเขาไปกราบสักการะพระ กับกราบสักการะพระตามวัดต่างๆบางทีก็มีการเอาพระพุทธรูปต่างๆมาวางอยู่ริม มาประดิษฐานอยู่ข้างทางเพื่อให้คนสักการะกราบไหว้ที่เราแจ้งความดำเนินคดีไปเนี่ย วันนี้ถ้าหากมีการพูดวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องพระว่า พระเนี่ยนะ ตั้งอยู่ตรงนั้นนะเหมาะสมหรือไม่ในเขตป่าไม่ป่าเนี่ยนะ เหมาะสมหรือไม่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการวิจารณ์เป็นปกติ นะครับ แต่ <coughs> การที่นะครับมีการใส่ความเนี่ยนะคือว่า พระองค์นี้เนี่ยนะลุงพลเป็นคนไปซื้อมาโดยให้ยูทูบเบอร์2คนซื้อมาในราคาแสนกว่าบาทในคลิปเสียงนะครับก็ เขาก็พยายามจะชี้แจงว่า อะไรกันนักกันหนา แค่พูดว่าพระอยู่ในป่าเนี่ยหรือไม่ป่าเนี่ยมันอะไรกันนักกันหนาทำนองนั้นน่ะ มันผิดอะไร นะครับมันผิดอะไร นะฮะ แล้วก็อะไรอ่ะ แล้วก็มีการพูดถึงว่า เนี่ย ก็เรียนกฎหมาย อยากจะเจอกับทนายฝั่งลุง นะครับ มีการไปดูถูกดูแคลนทนายบางคน ซึ่งบางทีเขาก็เป็นพ่อคุณได้เหมือนกันเนี่ยนะว่าไม่เท่าไหร่ นะครับไม่เท่าไหร่เจอมาแล้ว ไม่เท่าไหร่ นะครับ